Free spin เข้าแล้วจ้า ไปจ้า สวยๆจ้า เรียบร้อยหอยสังนะคะ โอ้ยมา4ด้วยค่ะ 12 free spin ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Candy Burst นั่นเองนะคะ ตอนนี้ปรับ bet เกมนะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่1บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถเลือกปรับ bet กันได้เลยนะจ๊ะ เลือกกันได้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ อยากเล่น bet เท่าไหร่ก็ปรับกันเอานะ เอาวะ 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 ต้องเข้าแล้วแหละ จังหวะนี้ จังหวะนี้นะคะ บอกเข้าเด้อ เอา โอ้ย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  เปิดมาคอมโบเข้าสวยๆ 68 บาท หมุนต่อไปต่อนะคะ สามารถเลือกปรับ bet กันได้เลย ใครที่เป็นสายแคนดี้นะคะ มาลองดูกันนะจ๊ะ bet 1บาทเท่านั้นเองค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ต่อไปต่อนะ free spin นะว่าฟรีเกมจะเข้าให้เปล่านะ แต่คอมโบแม่งโคตรดีอ่ะ กดเพลินๆนี่ก็ทำให้ตังค์หมดได้นะ ว่าไป <laughs> สีส้ม ว้าย หล่นมาสอง มาสองเองค่ะ ไปกันต่อนะ น่าจะมีโอกาสลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะ ดูดิ เราพกทุนมาเยอะนิดนึงนะคะวันนี้ ใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันนะทุกคน ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ คลิกเข้ามาได้เลยนะคะ ไปจ้า เราเหลือ 400 บาทแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ก็คือ ไปกันเรื่อยๆนะไปกันเรื่อยๆนะ มาอีกแล้ว เราจะให้โอกาสมันแค่3รอบเท่านั้นนะ ถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าแล้วไปหาหมุนเกมอื่นดีกว่าเฮ้ยเอ้ย มันขู่มัน ขู่มัน จรวด โอ้โห โอ้โห ขู่หน่อยไม่ได้เลย เราจะเล่นกันแค่300บาทนะ ถ้ามันไม่ให้ก็จะไปเล่นเกมอื่นดีกว่า สีเขียวบอกเขา อ้าวเขียวมาก นี่ scatter เก่ง เข้าตัวเดียวเก่ง โอ้ย อีดาว มาขั้นทำไรก่อน โอ้โห โอ้โห ย้ายได้ปะ ย้ายไม่ได้เหรอ เออค่ะ หัวใจ เอา คอมโบเรื่อยๆเหมือนกันนะ ไปต่อ ไปกันต่อจ้า เขียว จรวด ว้าว เฮ้ย เสียดายมาก เอ้ย 68 บาทนะ เฮ้ย คอมโบเริ่มเข้าเด้ ไปจ้ะ พี่เบ็ด30เร็ว เราเล่นเบ็ด10 บาทพอ โอ้ my god ค่ะ จังหวะนี้คอมโบต้องเข้าแล้ว เฮ้ย มาสองมาสองทุกคน ลุ้นนะ เฮ้ย มาแล้ว free spin เข้าแล้วจ้า ไปจ้า สวยๆจ้า เรียบร้อยหอยสังนะคะ โอ้ย มา4ด้วยค่ะ 12 free spin ค่ะ เออ ไม่เสียแรงนะที่รอเขานะ มาเอามาเอามา ขอแบบว่าคูณ10หน่อยได้ไหมจ๊ะ ว้าว ว้าว คอมโบเข้าเลยหนู ตัวไหนก็ได้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันเร็วอ่ะ อี อี เขียว สีฟ้าเอามา ได้10เนี่ย เออ เออ โอ้ย อ้าวโห อ่ะ บิ๊กปินนะมันก้อนโตนะคะ เฮ้ย เฮ้ย อีก2รอบเท่านั้น เท่านั้น ไม่ได้คูณ10เลยนะ สุดท้ายแล้วนะหนู เฮ้ย โอเคได้อยู่ 461 บาทนะคะ สวยเลยนะจ๊ะ โอ้โห ก็คือยาวนานมากนะเกมนี้ ใครที่ดูอยู่อยากจะมาเล่นด้วยกัน ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คลิกเข้ามาได้เลยนะคะ เล่นง่ายแตกง่ายกำไรดีแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ